ไม่ใช่เล่นๆ ว่าไงคะ อุ๊ยตายสอมเป็นดาราท่านหนึ่งอยู่ค่ะทุกคน <laughs> พูดกับใครนะหรอไม่มีฉันพูดคนเดียวก็คือซ้อมเนี่ยเข้าใจคำว่าซ้อมปะเพราะว่าตรงนี้นะคะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะมีนางแบบที่จะมาเดินแบบผ้าไทยให้เราดูกันค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่อยู่ในงานเสพศิลป์ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ เมืองใต้ by หมู่บ้านทำมาค้าขายจัดโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ค่ะซึ่งกรมการค้าภายในเนี่ยเขาก็ได้ดูแลเศรษฐกิจฐานรากส่งเสริมสนับสนุนผู้ประกอบการให้มีรายได้อย่างยั่งยืนมาโดยตลอดนะคะและกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่จะช่วยเสริมสร้างให้ผู้ประกอบการมีรายได้โดยการหาช่องทางการจัดจำหน่ายนั่นเองค่ะในงานนี้เนี่ยมีของมาขายบ้างและขายที่ไหนยังไงเดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปชมค่ะ สวยสีชมพูฟ้าโอ้หลาพี่ก่อนสวยนะจ๊ะผู้ใหญ่คุยด้วยไม่คุยด้วยไม่คุยก็ไม่คุยด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปคุยกับผู้ประกอบการในงานนี้ก็ได้ค่ะเพราะงานนี้เขาจัดขึ้นที่ Central World นะคะโซน Atrium ชั้น 3 นั่นเองค่ะโดยนำสินค้าจากผู้ประกอบการหมู่บ้านทำมาค้าขายแล้วก็ตลาดต้องชมเนี่ยมาจัดจำหน่ายค่ะอย่างเช่นกระเป๋าใบนี้ผ้าและแก้วใบนี้นะคะอ่ะยังมีอีกมากมายค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปชมกันนะคะไปค่ะ พูดเยอะอยู่น้ำ กระเป๋าสวยๆที่พี่ถือเมื่อสักครู่นะคะที่แอบไปจุกแจงเขามานะคะจากวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมกระจูดวันนี้ค่ะให้พูดถึงผลิตภัณฑ์ที่นำมาจำหน่ายในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผมจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับงานจักสานกระจูดนะครับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่อยู่พัทลุงบ้านเรานะครับที่ชาวบ้านไปเก็บต้นกระจูดมาแล้วก็มาสานแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆครับผม
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยบอกว่านำลวดลายขึ้นมาไว้บนกระเป๋าด้วย
อ่า ใช่โดยใช้วิธีการปักมือหมดเลยนะทั้งใบนะคือใช้มือปักหมดเลยนะครับ
ใช่ไหมคะ อุ๊ยน้องเต้าน้องเต้าอุ๊ย นอนกัดหรือเปล่านอนกัดพี่หรือเปล่าคะกัดไม่ได้เพราะว่าเป็นเต่ากะลามะพร้าวอันนี้เต่าจากกะลามะพร้าวแต่ดิฉันกะโหลกกะลา นี่ค่ะคือผลิตภัณฑ์นะคะจากวิสาหกิจชุมชนหัตถศิลป์พื้นบ้านปากบาราจังหวัดสตูลค่ะเป็นหนึ่งในหมู่บ้านทำมาค้าขายโดยกรมการค้าภายในนั่นเองค่ะโดยนำกะลามะพร้าวที่เหลือใช้หลายๆคนไม่เห็นคุณค่านะคะมาพัฒนาให้เกิดผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะทุกคนที่นี่เนี่ยมักจะมีรีสอร์ทโรงแรมนะคะมาช็อปสินค้าต่างๆเพื่อไปเป็นของประดับประดาตกแต่งให้กับโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทด้วยเก๋มาก อุ้ยผ้างามมากค่ะทุกคนสีเอ้ยอะไรเอ้ยการปักลายเอ้ยโอ้ยถ้าฉันเอาผืนนี้ไปตัดชุดอะฉันต้องได้รับรางวัลหญิงไทยใจงามแน่ๆต้องสวยสุดในกระทรวงบังพูดเลย คุณพี่คะเขาเรียกผ้าอะไรคะ
อันนี้เป็นผ้าทอยกศอกของนครศรีธรรมราชนะคะ
อ๋อจากกลุ่มทอผ้าบ้านตรอกแคอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชอ่ะอะไรลายนี้เป็นเขาเรียกว่าลายอะไร
ค่ะลายดอกจูดนะคะเพราะต้นกระจูดเนี่ยเป็นต้น ที่เขามาทำกระเพรากระจูดอะค่ะ
ค่ะ
และทีนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอเจ้าหวด
ค่ะ
เป็นเอกลักษณ์ของนครศรีธรรมราช
สวยอยากได้ทุกผืนเลยค่ะ เนี่ยถ้าพี่เอาไปใส่ใช่ไหมมันก็จะผิวๆแล้วเราก็ใส่บิกินี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โชว์พุงหน่อยเป็นสไตล์แบบสาวอินเดียโชว์พุง และนี่คือสินค้าจากสีภูบาติกเขาชัยสนจำหน่ายอยู่ในหลาดใต้โหนดตลาดต้องชมของกรมการค้าภายในค่ะ นี่เห็นไหมน่ารักนะ โอ้ย ไม่ได้เลวนี้ไม่ได้เลวนี้ และนี่คือผลิตภัณฑ์นะคะจากตลาดใต้โหนดจังหวัดพัทลุงซึ่งเป็นตลาดต้องชมในความส่งเสริมของกรมการค้าภายในด้วยค่ะเขายกสินค้าโซนทำมือมาจำหน่ายในวันนี้ด้วยนะคะส่วนใครที่อยากจะไปเดินที่ตลาดใต้โหนดจังหวัดพัทลุงนะคะเขาเปิดทุกๆวันอาทิตย์ค่ะตั้งแต่8โมงจนถึง5โมงเย็นนะคะของเยอะแยะมากเลยนอกจากนี้นะคะในงานเขาก็ยังได้นำวิสาหกิจชุมชนที่มีศักยภาพจากจังหวัดพัทลุงมาร่วมงานด้วยนะคะอย่างศิวนาถกนกไทยคนังมัดย้อมผ้าทอลานข่อยและที่สำคัญโอ้โหแบบประทับจิตประทับใจพี่มากๆค่ะทุกคนนั่นก็คือการจับคู่ธุรกิจระหว่างวิสาหกิจชุมชนกับธุรกิจต่างๆนะคะทั้งเครื่องประดับร้านอาหารโรงแรมค่ะอย่างเช่นโรงแรมคุ้มดำเนินรีสอร์ทนะคะสนใจสั่งซื้อผ้าจากกลุ่มสีภูบาติกเขาชัยสนไปตัดเป็นชุดพนักงานอย่างนี้หรือว่าจะเป็นบริษัท Beauty James นะคะสนใจสั่งซื้อผ้าของกลุ่มผ้ายกเมืองนครไปตกแต่งกล่องเครื่องประดับค่ะส่วนร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างไข่หวานบ้านซูชิก็สนใจสั่งซื้อผ้าของกลุ่มคนังมัดย้อมไปทำเป็นชุดเบนโตะเก๋ๆละจ้า หรือชมรมเพลินไทยสมัยนิยมเนี่ยนะคะเขาก็สนใจนำผ้าของกลุ่มศิวนาถกนกไทยไปออกแบบตัดเย็บค่ะเรียกได้ว่าเม็ดเงินเนี่ยเข้าถึงกลุ่มชุมชนแบบเต็มๆเป็นรูปธรรมค่ะโดยคร่าวๆนะคะภายในงานก็ไม่น้อยกว่า 2,500,000 บาทแน่นอนค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะพาไปเดินไปช็อปในงานไหนอีกของกรมการค้าภายในนะคะฝากติดตามกันด้วยในไม่ใช่เล่นๆค่ะวันนี้ต้องขอไปเปลี่ยนชุดเป็นนางแบบหนึ่งพร้อมเดินแบบบนเวทีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สลมสลม